วันนี้นะคะก็เป็นเช้าที่สดใสอากาศปลอดโปร่งนะคะวันนี้นะคะพวกเราจะพาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะคะไปชมสวนดอกไม้ร้อยล้านวิสาหกิจชุมชนนะคะจะเป็นที่ไหนกันนั้นติดตามพวกเรามาเลยค่ะไปกันเลย การเดินทางของเราในวันนี้มุ่งหน้าไปยังถนนอุดรธานีหนองบัวลำพูไปทางถนนหมายเลข210มุ่งหน้าไปยังตำบลหนองไฮหมูห่บ้านห้วยสำราญอำเภอเมืองระยะห่างจากตัวเมืองอุดรธานีประมาณ16กิโลเมตรเราก็จะเดินทางมาถึงสถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตสุดชิคของเราแล้วค่ะ มาคมปลายปีแบบนี้อากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้ สำรานเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งใหม่ของจังหวัดอุดรธานีกเกษตรกรปลูกดอกไม้ประดับหลากหลายสายพันธุ์อย่างเช่นเบญจมาศดอกดาวเรืองดอกพุดธดอกกุหลาบโดยมีการเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมและถ่ายภาพช่วงไฮไลท์เหมาะแก่การมาเที่ยวจะอยู่ในช่วงหน้าหนาวเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมโดยเปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา7นาฬิกา30นาทีเป็นต้นไปอัตราค่าเข้าชมประมาณ30บาทต,ต่อท่าน นักท่องเที่ยวได้รับความประทับใจได้ถ่ายรูปลงโซเชียลเก๋ๆเ,เ,เกษตรกรผู้ปลูกดอกไม้ก็ได้รายได้จุนเจือครอบครัวเป็นธุรกิจ SME ที่น่าส่งเสริมค่ะอยากถามาตัแพ็คตรงน,นี้ส่งที่ไหนบ้างคะส่งที่ในบ้านที่ตลาดเลยคะ่ะที่ตลาด รายได้เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่คะรายได้ก็เป็นกร,รมเป็นกิโลนี่ก็ได้รายดีดีค่ะได้ดีค่ะรายได้ลลแล้วอดอกไม้บ้านกล้วยสำรานของเราเนี่ยสวยสุดนี่ช่วงเดือนไหนบ้างคะช่วงหน้าหนาวค่ะช่วงหน้าหนาวน,นี่คือไฮไลไ์ล <c oughs> เ,เลยใช่ไหมเราต้องมาเที่ยวเลยใช่ไหมคะต้องมาเที่ยวค่ะใช่ค่ะยังไงก็ขอฝากจะต้องเชื่อทุกคนนะคะให้มาเ <c oughs> ที่ยวบ้านกล้วยสำรานค่ะให้มาเที่ยวบ้านก่้วยสำรานด้วยนะคะดอกไม้หน้าหนาวเยอะมากค่ะปีนี้สวยค่ะค่ะบ๊ายบาย จะมากค่ะหลากหลายสีสันมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีเหลืองสีแดงม่วงชมพูนะคะนอกจากนี้นะคะทุกท่านก็จะได้ไปชมดอกไมกส้สวยๆอีกหลากหลายสายพันธุ์เลยค่ะตามมันเลยค่ะแล้วก็จะมีสวนหย่อมนะคะให้เราพักเหนื่อยด้วยค่ะ นี่เลยมีร่มๆอย่างนี้เลยนะคะพร้อมกับบรรยากาศหน้าหนาวแบบนี้สุดชิคๆก,กันเลยทีเดียวค่ะใครนะคะที่ชอบถ่ายรูปเก๋ๆสวยๆนะคะต้องมาที่นี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือว่าครอบครัวก็สามารถมาถ่ายรูปที่นี่ได้นะคะแล้วก็ยังมีร้านกาแฟด้วยค่ะ นี่เลยนะคะดอกมาดอกมากระเรสสีม่วงค่ะนี่เลยถ้าเรามาช่วงเช้าๆนะคะดอกก็จะบานแล้วก็สวยงามมากเลยค่ะพร้อมกับบรรยากาศเย็นๆอย่างนี้เลยค่ะนี่ค่ะ สวน d ีเอ็นคเฟเป็นสวนของคุณลัดาหรือเจ้นหน่อยเกษตรกรสวนดอกไม้บ้านห้วยสำราญเปิดมาแล้วกว่า1ปีซึ่งมีค่าเข้าชมคนละ40บาทสวนดอกไม้แห่งนี้สร้างไรายได้ให้กับคุณหน่อยพอลดามากมายทั้งไรายได้จากการเข้าชมและไรายได้จากการขายพันธุดอกไม้อีกด้วย ทำมาตั้งแต่หมู่บ้านตั้งเลยล่ะค่ะทีนี้เราก็มาพัฒนาเรื่อยๆตั้งแต่สมัยพ่อสมัยแม่นลคะ่ะบ้าน้วยสำราญแล้วเปิดมานานหรือยังคะสวนดอกไม้แห่งนี้สวนดอกไม้แห่งนี้เพิ่งเปิดเป็นปีแรกนะคะเมื่อก่อนเราก็จะปลูกขายส่งค่ะขายส่งนี่ได้รายได้ดีหมคะ <laughs> ก็พอได้เลี้ยงตัวนะคะก็ไม่ถือว่าดีปีที่แล้วไม่เท่าไหร่ปีนี้ก็ราคาดีค่ะดอกไม้ตั้แต่เปิดมาปีนี้ ก็คือคักค่ะกําลังเริ่มมานะคะเริ่มทยอยมานะคะแล้วอันนี้ส่งยังไงบ้างคะคุณป้าคะตัวนี้นะคะจะเป็นดอกตระกูลมะกกล็สนะคะที่เรามองเห็นเป็นสีสันนี่นะคะเราจะมีเพจขายด้วยนะคะต้นก้าต้นละสองบาทสามารถเอาไปปลูกได้ออเดอร์เป็นยังไงบ้างคะออเดอร์ก็มีเรื่อยๆช่วงนี้ก็จะมีเยอะหน่อยเพราะว่าเขาจะเอาไปตกแต่งสวนเป็นที่ท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะส่วนมากดอกตกกรกมะกกล็สนี่จะถ่ายได้นานถ่ายได้สงเดือนลูกค้าเลยชอบ ช่องทําการขายยังไงบ้างคะคุณป้าก็สามารถฝักเพจได้เลยค่ะอ๋อค่ะฝากด้นะคะสามารถสั่งได้นะคะที่เพจด,ดีนคาเฟ่ของเรานะคะต้นกล้าหรือว่าถ้ามาที่นี่แล้วมาที่นี่ใช่ค่ะมาสั่งได้ค่ะมาชมสวนแล้วก็มาสามารถสั่งซื้อได้ค่ะ,คะ ในดีเอ็นคาเฟ่มีการเตรียมจุดถ่ายภาพไว้ให้หนักท่องเที่ยวมากมายทั้งสุ้มสุดน่ารักชิงช้าเก๋ๆกรอบรูป Facebook กรอบรูปอินสต g แกรมเอาใจสายโซเชียลแบบสุดๆเลยและยังมีเครื่องดื่มมากมายไว้ให้บริการคะ่ะ สำหรับหน้าหนาวนี้นะคะถ้าใครที่ยังไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่จะไปแล้วก็เรียนเชิญมาที่นี่เลยค่ะบ้านห้วยสํารานของเรานะคะไม่ได้มีแค่จุดเดียวนะคะทั้งบ้านห้วยสํารานค่ะมีสวนดอกไม้เนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น DM Cafe แล้วก็โรงเรียนบ้านห้วยสํารานค่ะและอีกหลายหลยที่เลยนะคะที่อยากจะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมากันค่ะรับรองว่าสวยสุดๆฟินถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ การท่องเที่ยวก็ต้องทำตามมาตรการป้องกันโควิด19ตามนโยบายรัฐบาลด้วยการสวมใส่แมสเว้นระยะห่างล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และฉีดวัคซีนให้ครบโดสและในสุดท้ายนี้ดิฉันก็อยากจะขอเชิญชวนผู้ที่ต้องการที่จะมาสัมผัสกลิ่นอายของความสวยงามของดอกไม้บ้านห้วยสำราญอําเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีแห่งนี้รับรองว่าจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังอย่างแน่นอนคะ่ะ